รถไฟความเร็วสูงจาการ์ตาบันดุงนะคะที่สร้างในจีนเนี่ยสามารถรองรับผู้โดยสารมากกว่า 58,000 คนในเดือนแรกค่ะ China Media Group ค่ะของจีนได้รายงานว่ารถไฟความเร็วสูงจาการ์ตาบันดุงหรือว่า HSR แห่งแรกในอินโดนีเซียรองรับผู้โดยสารแล้ว 58,000 คนนับตั้งแต่เปิดให้บริการระบบรถไฟความเร็วสูงที่สร้างโดยจีนหรือว่าที่รู้จักกันในชื่อ Whoosh นะคะตามการเรียกในอินโดนีเซียเริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์เมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนะคะไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของอินโดนีเซียในการเข้าสู่ยุครถไฟความเร็วสูงด้วยระบบการขนส่งที่ทันสมัยแต่ยังเป็นผลลัพธ์ที่สำคัญภายใต้โครงการที่เริ่มสายแถบและเส้นทางสำหรับจีนและอินโดนีเซียอีกด้วยความเร็วออกแบบ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะโดยรถไฟความเร็วสูงนี้นะคะช่วยลดการเดินทางระหว่างจาการ์ตาและบันดุงในชวาตะวันตกจาก 3.5 ชั่วโมงเหลือเพียง 46 นาทีด้านผู้จัดการฝ่ายสื่อสารองค์กรของ KCIC กลุ่มบริษัทร่วมทุนระหว่างบริษัทอินโดนีเซียและจีนที่สร้างและดำเนินการ HSR กล่าวว่าจนถึงปัจจุบันค่ะมีการขายตั๋วไปแล้ว 58,000 ใบนี่แสดงให้เห็นว่าความสนใจของสาธารณชนนะคะต่อรถไฟความเร็วสูงนั้นดีมาก พร้อมเสริมอีกว่าได้เพิ่มบริการนะคะรถไฟจาก 14 เป็น 25 เที่ยวต่อวันด้วยและว่าการเพิ่มขึ้นของผู้โดยสารอย่างรวดเร็วนี้นะคะเป็นผลมาจากปัจจุบันนั้นราคาส่งเสริมการขายสำหรับการเดินทางเที่ยวเดียวและโปรโมชั่นนี้ ใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคมถึง 30 พฤศจิกายนค่ะ